ก็ให้กำลังใจผ่านทางช่องทาง YouTube เนี่ยแหละนะฮะผลจะออกมายังไงก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องบอกว่าถามว่าวิเคราะห์ในคดีจะไปในทางไหนเนี่ย เมื่อก่อนพอวิเคราะห์ได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า วิเคราะห์ก็คือการเดาโดยใช้ เหตุผลนิดหน่อยนะครับเหตุผลทาง พยานหลักฐานเท่าที่ตามข่าวเท่านั้นเองนะวิเคราะห์กัน ก็ประมาณหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องจริงๆหรือครับ อะไรเอ่ยเป็นเรื่องจริงๆคือการวิเคราะห์เนี่ยนะมันก็อาศัย พยานหลักฐานจากที่เราเห็นนะครับในสำนวนเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง นะแต่ว่าในสำนวนเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นหรอกแฟ้มมันมาแค่แป๊บเดียว แล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับก็เลยไม่เห็นสำนวนเนี่ยไม่เห็น อืมแต่ดูเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยมันก็มี ในเรื่องของแค่ พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บางอย่างเท่านั้นเองนะครับที่ไปอยู่ในรถของลุงพล ผมไม่รู้นะว่าเขาต่อสู้เรื่องการสอบสวนโดยไม่ชอบหรือเปล่านะครับอยู่ๆตำรวจเนี่ยมาขอค้นรถเนี่ยนะครับ การค้นเนี่ยมันต้องมีหมายศาลนะ นะครับหรือว่ามีเหตุอันควรสงสัยนะครับไม่ใช่อยู่ๆมาค้นเลยก็ไม่รู้ว่ามีการต่อสู้เรื่องสอบสวนไม่ชอบหรือเปล่ารู้สึกว่าจะสู้อ่ะแต่ไม่ แต่ถ้าสู้ถ้าชนะเนี่ยศาลต้องยกฟ้องเพราะสอบสวนไม่ชอบ นะครับ อืม อย่างคดีพี่นันรินทร์เชื้อคมตาเนี่ย แหมจะว่า นู่นนี่นั่นนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ต่อสู้เรื่องสอบสวนไม่ชอบนะครับอืม ไม่งั้น ไม่งั้นนะอาจจะมีอะไรเด็ดๆกว่านี้ก็ได้นะครับอืม ก็ต้องดูอะนะว่ามีการต่อสู้ในประเด็นใดบ้าง คดีของลุงพลนะคดีเรื่องเรื่องที่ไปร้อง ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการจะเอาผิดเรื่องละเมิดอำนาจศาลหรือว่าเรื่อง หมิ่นศาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็ เจตนาที่แท้จริงนะครับเพราะว่าการที่จะลงโทษคดีอาญาที่จะเอาคนไปติดคุกเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะครับ แต่ก็ผมไม่เห็นนะว่าเนื้อหามันเป็นยังไงเพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าการเข้าไปดูต้องไปหาอีกว่ามันประเด็นไหนนะครับแต่ว่าถ้า ผู้ที่ถูกร้องเนี่ยอยากจะปรึกษาก็ติดต่อมาได้นะครับก็ไม่มี ไม่มีปัญหาอะไรสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะ ทีนี้ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวศาลก็อาจจะต้อง เรียกไปไต่สวนหรือเปล่านะครับหรืออาจจะ ยังไงก็ไม่รู้อะนะเดี๋ยวต้องรอว่าทางศาลจะเอายังไงนะครับอาจจะเรียกไปไต่สวนว่า เออคดีนี้มันยังไงกันนะครับมันมีเรื่องอะไรหรืออาจจะทำหนังสือกลับมาเลยว่า ไม่พบ การกระทำที่เป็นเข้าข่ายในเรื่องของดูหมิ่นศาลละเมิดอำนาจศาล นะครับ อืมคุณกาญจนาสวัสดีครับคุณเจแอนแดนไกลสวัสดีครับแดนไกลนี่อยู่ไหนเนี่ย แดนไกล ปากปากช่องหรือเปล่าแซวเล่นนะครับอืม ก็ต้องรอดู นะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ในทางศาลนะครับถ้าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นเรื่องนะครับ ส่วนการพิจารณาของศาลเนี่ยนะฮะสวิตเซอร์แลนด์ขอบคุณครับ การการพิจารณาของศาลเนี่ยนะผมไม่รู้ว่า บางทีเนี่ย ก็ขั้นผอ.ท่านก็น่าจะ วินิจฉัยเองนะฮะอาจจะไม่ถึงศาลผอ.เกี่ยวกับด้านงานบริหารงานยุติธรรมเนี่ยนะครับก็ต้องดูอะนะผมก็ไม่แน่ใจ คุณเมธาวดีสวัสดีครับ คุณพัฒสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า ประเทศไหนครับตอนเช้าเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะบ่ายสามนะครับโอ้โหคนเข้ามาดูตั้งสองร้อยเลยเหรอ น่าดีใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ครับ คุณจัดจารุพรสวัสดีครับ มาคุยเรื่องเรื่องกกอกกันดีกว่านะครับว่าช่วงปีหกสามเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะผม คุณหนุ่ยสวัสดีครับผมทำคลิปไปนะ นะฮะว่าช่วงกกอกเนี่ย ลุงจะ ทำไปทำไมครับทนายโอ้โหผมไม่รู้ครับ อ๋อกาตาร์สิบโมงเช้านะครับ ลุงจะทำไปทำไม ศาลที่ชัดเจนเนี่ยศาลบอกแล้วนะว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีเจตนานะครับส่วนจะประมาทหรือเปล่านะครับลงมือจริงหรือเปล่าตรงเนี้ยก็สุดแท้แล้วแต่ศาลนะครับคุณเด่นสวัสดีครับ อืม มามาใครมีปัญหาข้อสงสัยไม่มีใคร ไม่มีใครมีคำถามกฎหมายมาถามบ้างเหรอครับ ถ้ามีก็พิมพ์มาได้เลยนะนะครับเมื่อวันก่อนนู้นเนี่ยก็มี เอฟ ซี ที่ติดตามผมเนี่ยนะครับก็ให้ทำ พินัยกงพินัยกรรมอะไรให้เนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับใครที่สนใจจะทำพินัยกรรมผมก็รับปรึกษาอยู่นะขายของหน่อยนะครับขายขายของหน่อย นะครับ หน่วยยืนหนึ่ง คดีคดีที่มีเรื่องที่มีคนหายอ่ะนะคลิปเก่าก่อนนะครับเรื่องที่มีคนหาย ที่กกอกเนี่ยผมยังเล่าเล่าไม่หมดเลยนะครับวันนี้มาเล่าต่อแล้วมาขยายความในคลิปที่ลงไปนะครับมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะเขา ถูกถูกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเอาตัวไปผมไม่บอกแล้วกันนะว่าใครนะครับอืมมีคนคนหนึ่งเนี่ยถูกคนกลุ่มหนึ่งเอาตัวไปนะครับแล้วก็เอาไป เอาไปเนี่ยนะครับแล้วก็เอา ถ้าฝั่งลุงเราคิดว่าอันนี้ยกละเมิดศาลไหม สวัสดีครับคุณสกิดข่าวมาแล้วคุณสกิดข่าว เรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะครับ คือเอาตามตรงเนี่ยจะให้วิเคราะห์เนี่ยมันก็วิเคราะห์ได้แหละนะแต่ว่าจะให้ฟันธงเลยมันไม่ได้ นะครับก็คง มองว่าละเมิดอำนาจศาลนี่ผมไม่ได้ฟังด้วยว่าข้อความของเขาเนี่ย เขียนยังไงหรือว่าพูดยังไงนะครับแต่ว่าก็ก็น่าตกใจพอสมควรนะถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่า มีการอ้างว่าวงในส่งข่าวมาว่ารอดแน่หรืออะไรทำนองนี้นะ นะครับแต่คำว่าวงในเนี่ยนะครับหมายถึงศาลหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าข้อความเนี่ยมันเป็นยังไงอืม ข้อความที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นยังไงอันเนี้ยไม่ได้ฟังหรอกเพราะว่า เพราะว่า ก็ให้ศาลตัดสินไปนะครับ ก็ต้องดูตรงนั้นน่ะนะแล้วก็ เดี๋ยวรอดูผลดีกว่านะครับถ้าเขาไม่รับเลยเนี่ยอาจจะมีหนังสือตอบกลับมาว่าไม่รับนะครับถ้ารับก็อาจจะมีปัญหาไปนะฮะ วุ่นวายเนอะบางทีนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ละฝ่ายก็ จัดหนักกันไปนะครับอืม ก็ต้องระมัดระวังนะในการให้ความเห็น ในการพูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ศาลนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เอาก็ขับกลับมาเข้าเรื่องต่อนะครับเรื่องที่มีคนหายที่กกอกเนี่ยนะ เรื่องเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับก็ต้องบอกว่าผมก็อยากนำมาเผยแพร่นะฮะถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยง <laughs> นะ คดีนั้นยกฟ้องจำเลยจะได้รับ คดีทั่วไปกรณีที่จำเลยหนีศาลแต่คดีนั้นยกฟ้องจำเลยจะได้รับโทษเพียงใดครับ ก็ถ้ายกฟ้องก็ไม่ได้รับโทษสิเนาะศาลก็อาจรับหลังนะครับก็มี มีคดีลุงวิศวะนะครับไม่แน่ใจนะเท่าที่จำได้ลองไปค้นๆดูนะครับ คดีนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปฟังนะฮะ วันที่สิบสามให้ผลอาศัยรถไปด้วยได้ไหมครับ เชฟยันผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปนะครับ เออใครจะไปก็ไปผมไม่ได้ไปเพราะว่า เพราะว่าไปแล้วก็ มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราอะนะครับเดี๋ยวรอลุ้นผลเนี่ยแหละอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละเนาะอืม ก็ต่างคนก็ต่างจับจ้องไปวันที่สิบสามเนี่ยไม่มีใครอยากฟังผมเล่าเรื่องคนหายเลยเหรอโอ้โห คนหายนี่ตื่นเต้นนะนะครับถ้าเป็นช่วงนั้นนะคงตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าไม่มีใครกล้าออกมาพูดอะไรเพราะว่าก็อาจจะกลัวตัวเองเนี่ยจะโดนหายไปด้วยนะครับอืมคุณหนึ่งฤทัยสวัสดีครับคุณพัฒน์ คุณป้าตุ๊ก ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดอะไรหรอกนะเพราะว่าต่างคนก็ ต่างกลัวที่จะหายไปนะครับดังนั้นแต่ละคนเนี่ยปิดปากเงียบ ใครที่รู้อะไรก็ไม่กล้าพูดคนที่ไม่รู้อะไรก็อาจจะหายตัวไปลึกลับช่วงดึกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดอะไรหรอก แล้วเวลาเขาเอาไปเนี่ยนะเขาก็พาไปเก็บตัวในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่มุกดาหารนะครับ อืม จำได้คดีนี้มีทนายรัชพลไปคนแรก จริงๆอาจจะมีคนทนายคนอื่นไปก็ได้นะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นทนายหรือเปล่านะครับอาจจะมีคนอื่นไปเยอะนะไม่ใช่ผมคนแรกอาจจะไม่ใช่ผมคนแรกก็ได้เพราะว่าผมไปก็สิงหาแล้วนะครับคดีมันเกิดตั้งแต่ พฤษภานะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็ตั้งสามเดือนกว่าๆนะครับ แต่วันแรกที่ไปเจอลุงพลยืนเยี่ยวอยู่อะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งตอนนั้นยังเป็นป่าอยู่เลย ไม่มีหมู่บ้านยูทูบเบอร์อะไรหรอกนะเป็นป่า ลุงพลแกก็อยู่แบบบ้านๆ ป้าแตนเองก็มาแบบบ้านๆนะครับ จำได้กางเกงเขียวค่ะ อืม นะท่านทนายทำอย่างไรถึงได้ผอมลงคุณป้าตุ๊กก็ส่วนหนึ่งนะอดอาหาร นะครับอดอาหารแล้วก็กินไข่ต้มไข่ต้มไข่แดงเนี่ยผมเขี่ยทิ้งนะครับก็กินแต่ไข่ขาวเพราะว่าคอเลสเตอรอลผมเยอะนะกินไข่ขาว วันหนึ่ง สองฟองสามฟองมื้อหนึ่งสองฟองสามฟองถ้าถ้าไหวนะนะครับ กินไข่ขาวเนี่ยมันทำให้อิ่มนานนะครับพี่เชฟยันบอกว่าถ้าลุงพลโดนเนี่ยควรทำอย่างไรก็ประกันตัวไปสู้ฎีกาต่อแค่นั้นเองนะฮะ เท่าที่ผมดูอ่ะคือถ้าถ้าโทษไม่เกินห้าปีอ่ะบางทีมันฎีกาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันเกินห้าปีเนี่ยก็สามารถที่จะ ฎีกาได้นะครับเพราะฉะนั้นลุงพลเนี่ยเงื่อนไขคิดว่าคงไม่ติดหรอกถ้าโดนนะก็น่าจะเลยห้าปีขึ้นไปนะครับก็ ทำเรื่องขอประกันตัวซึ่งคิดว่าศาลให้นะ ศาลให้เพราะว่าหนึ่งอาจจะมีเงื่อนไขเรื่องหลักทรัพย์ประกันตัวอาจจะเยอะหน่อย นะครับหนึ่งอาจจะเยอะหน่อยสอง ถ้ามีปัญหาจริงๆก็ขอใส่ อี เอ็ม นะครับกำไลข้อเท้าไป นะ แล้วยี่สิบปีล่ะยี่สิบปีก็ประกันตัวได้นะครับ คืออาจจะเงินเยอะหน่อยนะครับหรือว่าใส่กำไลข้อเท้าไปนะครับพวกเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อทำให้ เงื่อนไขในการประกันตัวเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับหรือไม่หรือไม่ก็ไปขอรายงานตัวทุกเดือนทุกเดือนแต่ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยศาลให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้า ถ้าศาล ติดตามอยู่เนี่ยผมดูว่าลุงพลเขาไม่ได้มีพฤติการหลบหนีหรอกนะ เขายินดีสู้คดีเต็มที่นะครับแล้ว เต็มที่เนี่ย ก็ไปรายงานตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คิดว่าได้ประกันตัวนะครับสมมุตินะถ้าศาลลงนะครับก็คงประกันตัวไปสู้ในชั้นฎีกาต่อนะฮะ ทีนี้ชั้นฎีกาเนี่ยก็อีกปีหนึ่ง นะอันนี้หกแปดไม่เกินหกเก้าไม่เกินปลายปีหกเก้าเนี่ยผมว่าน่าจะรู้ผลในชั้นฎีกานะครับก็ ถ้าฎีกาเสร็จเนี่ยก็ ก็จบคดีนะครับ ได้หมดนะเชฟยันนะครับการประกันตัวเนี่ยอยู่ที่ศาลจะกำหนดเงื่อนไขไหมนะครับอาจจะใช้หลักทรัพย์อย่างเดียวแล้วไม่กำหนดเงื่อนไขก็ได้ นะก็เอาหลักทรัพย์มา สองแสน สมมตินะ สองแสน สามแสน แล้วก็ปล่อยตัวไปโดยปกติคุณรสวาไรตี้สวัสดีครับ คุณรสวาไรตี้อยู่พัทยาไปไหมเนี่ยคุณรสสิบสามสิงหา นะครับอืมมามาใครสงสัยอะไรมาเดี๋ยวผมตอบให้นะครับเชฟยันก็ถามมาตลอดผมก็ตอบให้ตลอดนะครับว่าการขั้นตอนการประกันตัวเป็นยังไงนะซึ่งไม่ยากหรอกเพราะว่า เพราะว่าลุงพลมีประสบการณ์มาแล้วในการประกันตัว ในชั้นตำรวจก็ประกันตัวมาแล้วนะครับ เออไม่ใช่ในชั้นตำรวจเออชั้นตำรวจนั่นแหละชั้นอัยการประกันตัวมาแล้วศาลชั้นต้นมาแล้วนะครับศาลอุทธรณ์เดี๋ยวก็ประกันตัวก็ไปนั่งรอข้างล่างนะครับเดี๋ยวมีคนเดินเรื่องให้ทนายเดินเรื่องให้หรือว่าญาติญาติ เอฟ ซี ลุงพลก็เดินเรื่องให้นะครับก็สามารถที่จะ ทำได้เนาะประกันตัวได้อยู่แล้วแหละนะ เอ่อคุณเชฟยันถามว่าสู้สามศาลไหม ผมว่า แน่นอนนะครับต้องสามศาล คดีระดับที่ ทั้งประเทศจับตามองแต่ต้องบอกนะกระแสมันซาไปนะอย่างวันก่อนที่ไป ที่แม่น้องชมพู่เข้าไปร้องเนี่ยช่วงนี้ สื่อก็พาดหัวข่าวไม่ใช่คดีน้องชมพู่แล้วเป็นคดีที่ เด็กหาย ในช่วงปีหกสามแล้วนะฮะเขาไม่ใช้คำว่าคดีน้องชมพู่แล้ว อืม สกิดข่าวเก้านี่เป็นอะไรกับเชฟยันเนี่ยสกิดข่าวสามข่าวเก้าเต็มไปหมดเลย คุณรถวาไรตี้ผมไม่ได้ไปหรอกนะอืมเพราะว่า เอาตรงๆอ่ะประสานงานไปแล้วนะครับแล้วก็ดูหลายฝ่ายก็ไม่สะดวกนะครับก็เลยไม่ได้ไปนั่นแหละเนาะอืม นั่นแหละครับ ก็คงต้องสามศาลนะครับสองศาลไม่พอหรอกถ้าสมมติศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเนี่ยนะ ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอัยการหรือว่าทางแม่น้องชมพู่ก็ต้อง ยื่นฎีกาต่ออยู่ดีนะครับหรือว่าถ้าศาลลง นะครับลุงพลก็ต้อง ยื่นฎีกาต่ออยู่ดีนะครับเศรษฐกิจข่าวเก้าเป็นผู้หญิงอายุมากแล้วครับท่านทนาย โอเค <laughs> แหมต้องเน้นย้ำด้วยอายุมากแล้วเขาอาจจะวัยรุ่นอยู่ก็ได้ ไปบอกอายุมากแล้วโอ้โห นะเดี๋ยวเจ้าตัวเขาเสียใจนะ หรือว่าเจ้าตัวพิมพ์มาเองเนี่ย อ๋อเจ้าตัวพิมพ์มาเอง สื่อใหญ่เขาเล่นพระอยู่ครับคดีชมพู่ผมว่าดัง สองวันแล้วเงียบครับ ก็รอดูนะครับคดีน้องชมพู่เนี่ยต้อง วันใกล้ๆสิบสามโอ้โหแล้วสิบสองสิงหานะขอบอกเลยข่าวน้อยมากเพราะสิบสองสิงหาก็มี ถ่ายทอดพิธีการอะไรต่างๆนะครับไม่รู้นะไม่รู้มีป่ะนะปีนี้นะครับ แต่ข่าวจะวันหยุดเนี่ยข่าวค่อนข้างน้อยนะครับ และสิบสามมาก็ตัดสินก็รอดูแหละนะมันก็มีข่าวอยู่แล้วแหละ ว่า สรุปแล้วคดีนี้จะยังไงนะครับแต่ว่ากระแสซาก็ซาไปแล้วแหละนะจากเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเขาใช้คำว่าคดีน้องชมพู่เลยนะ แต่วันก่อนที่ไปร้องเนี่ยเห็นบอกคดีที่น้องหายตัวไป ที่จังหวัดมุกดาหารกลายเป็นพาดหัวอย่างนั้นละนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าศาลจะตัดสินยังไงนะครับก็ต้องเตรียมตัวนะคราวก่อนผมทำคลิปโดนลุงโดนลุงพลด่า <laughs> บอกสามเอ็ด อะไรคือต้องบอกอะนะครับ ทนายความก็ต้องบอกลูกความว่าเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ผลจะออกมายังไงลุงพลก็ต้องเตรียมตัวนะ เขาเตรียมตัวผมก็เคยมีลูกความเวลาเขาไปฟังศาลตัดสินเนี่ย Facebook Facebook เนี่ยเขาปิดหมดเลยนะโทรส่งโทรศัพท์ทุกอย่างเขาต้องเคลียร์หมดเลยเพื่อที่ ไม่รู้หรอกว่าผลจะออกมายังไงถ้าติดคุกปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็ล็อกตัวเข้าเรือนจำเลยมันไม่มีโอกาสที่จะได้เอ้ยไปสั่งเสียไปเก็บของไปอาบน้ำอะไรก่อนนะมันไม่มีอย่างนั้น นะครับสวัสดีครับคุณพาพาราดี้เหรอ มันไม่มีโอกาสนะครับ สองแปดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับสองแปดแปดคงไม่หรอก ก็โดนเรื่องประมาทนะครับเพราะว่าศาลบอกว่าไม่ไม่น่ามีเจตนาอยู่แล้วนะครับคุณมาลีสวัสดีครับเรื่องเจตนาฆ่าเนี่ยคงไม่นะฮะอืมก็คงเป็นเรื่องของประมาทไป ถ้าสองแปดแปดนี่โอ้โหหนักเหมือนกันนะ คุณอัญชลีสวัสดีครับสองแปดแปดนี่หนักเหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอดูแหละนะ คุณจำนงสวัสดีครับคุณเอมอนสุสวัสดีครับ แฮชแท็กคำว่าคดีชมพู่ไม่มีแล้วคนเขาลืมไปแล้วครับเออคดีชมพู่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าวงการเรายังอยู่นะครับวงการยูทูบเบอร์หมู่บ้านยูทูบเบอร์เรายังอยู่นะครับผมก็ไม่น่าเชื่อนะโหย ผ่านมา ห้าปีแล้วยังอยู่กันครบถ้วนโอ้โห ของผมเนี่ยไปไปมาๆนะครับเวลามีคดีอื่นเราก็ต้องมาคุยคดีอื่นนะเวลาคดีกกอกมาเราก็มานะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย หลายคนผมก็รู้จักนะครับแล้วก็เคยเจอนะฮะหรือแม้กระทั่งลุงพลเนี่ย หรือแม้กระทั่งพี่นรินทร์เนี่ยเพราะว่าผมมีคดีผูกพันอยู่กับที่ กลุ่มกลุ่มของชาวกกอกนะครับอืม คดีพี่นรินทร์เองผมก็เพิ่งจะยกฟ้องไปนะครับ